สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรงจุดเทียนรุ่ง ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานทุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง และทรงจุดเทียนห่วง บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา แล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า แล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาส จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตามพระอารามหลวงที่ทรงพระราชอุทิศไว้ ประกอบด้วยวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วทรงหยิบเทียนชนวน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า ทรงถือเทียนนั้นไว้ เจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือ และพระราชทานพระบรมราชโองการให้พระราชวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง นำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย แล้วทรงถือโคมเทียนทรงพระราชดำเนิน ประทักษิณรอบพระอุโบสถสามรอบ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ทางจันทรคติ เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระราชดำริร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชมี วัดมหาธาตุทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และบอกบุญแก่พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ จัดตกแต่งโต๊ะหมู่ โคมเทียนและต้นเทียน จัดดอกไม้สดตั้ง และแขวนประดับตามศาลาราย พระระเบียงและกำแพงแก้วพระอุโบสถ จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่ธรรมศิลา แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงศีล พระธรรมวัชรบัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำถวายศีล และถวายพระธรรมเทศนา เรื่องวิสาขบูชากถา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมจังหวัดสระแก้ว เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน ปราสาทสด๊กก๊อกธมครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาปราสาทสด๊กก๊อกธม โดยดำเนินงานทางโบราณคดีและบูรณะปราสาท โดยวิธีอนาติโลซีส ซึ่งเป็นวิธีประกอบรูปโบราณสถานขึ้นจากซากปรักหักพังให้กลับมามีสภาพที่รักษาความเป็นของแท้และดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศจัดตั้งโครงการอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธม เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โดยสร้างศูนย์บริการข้อมูลและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายอุทยานประวัติศาสตร์สะดอกก๊อกธม พร้อมกับทอดพระเนตรภายในศูนย์บริการข้อมูลจะแสดงเรื่องราวของปราสาทสะดอกก๊อกธม ความรู้เกี่ยวกับปราสาทสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมเขมร เนื้อหาของจารึกสะดอกก๊อกธม นิทรรศการสื่อผสมการอนุรักษ์และบูรณะปราสาทสะดอกก๊อกธม จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรปราสาทสะดอกก๊อกธม เดิมเรียกว่าปราสาทเมืองพร้าว เนื่องจากเคยมีคนหลงเข้ามาในบริเวณนี้และพบต้นมะพร้าว ต่อมามีการเรียกชื่อเป็นภาษาเขมรว่าสะดอกก๊อกธม แปลว่ารกไปด้วยต้นกกขนาดใหญ่ เป็นที่รู้จักครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยนายเอเตียน เอโมนิเย นักวิชาการชาวฝรั่งเศส ได้บรรยายถึงสภาพปราสาทในฐานะโบราณสถานที่โดดเด่นที่สุด ที่มนุษย์สร้างด้วยหิน และได้พบศิลาจารึกที่สำคัญ ปราสาทสะดอกก๊อกธมสร้างขึ้นด้วยหินทรายและศิลาแลง เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ตามพระบัญชาของพระเจ้าอุทยาทิตยวรมันที่สอง กษัตริย์เขมร เพื่อพระราชทานแก่พระกัมระเตง อันศรีชเยนทรวรมันพระราชครูของพระองค์ เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูแบบไสยวนิกาย รูปแบบศิลปะเขมรในประเทศไทยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก วางผังตามแนวแกนทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก มีทางเดินมุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางคือปราสาทประธาน คติการสร้างเป็นการจำลองเขาไกรลาศที่ประทับของพระศิวะ โดยปราสาทประธานเปรียบเหมือนเขาไกรลาศ และทางดำเนินที่มุ่งเข้าหาปราสาทประธาน เปรียบเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ที่เป็นที่ประทับของเทพเจ้า โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเรื่อง สริพังคันตดากะ สหวิทยาการกับปราสาทสะดอกก๊อกธม เป็นการศึกษาระบบการจัดการน้ำและพัฒนาการของพื้นที่บริเวณปราสาทสะดอกก๊อกธม โดยระบบสารสนเทศ โบราณคดีและนิวเคลียร์เทคโนโลยี เพื่อศึกษาแนวทางการจัดการน้ำโบราณมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ทั้งนี้ในบริเวณปราสาทมีบารายบ่อน้ำหรือสระน้ำลักษณะสี่เหลี่ยม สระน้ำขนาดใหญ่ที่ขุดสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างปราสาท โดยผังของปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบารายขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า เชื่อมต่อด้วยทางดำเนิน ประดับด้วยเสานางเรียง มีซุ้มประตูโคปุระ และมีอาคารระเบียงคด สร้างจากหินทรายและศิลาแลง ล้อมรอบปราสาทชั้นใน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีความสนพระราชหฤทัยด้านโบราณคดีและศิลปวัฒนธรรม โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์มรดกของชาติในสาขาต่างๆ คือพุทธศาสนา ภาษาไทยและวรรณกรรม ประวัติศาสตร์และโบราณคดี งานช่าง สถาปัตยกรรม และดนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อปี สองพันห้ ร้อยยี่สิบแปด ประกาศให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ และสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงสดับพระปาติโมกข์ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกพระปาติโมกข์หมายถึงคัมภีร์ที่รวมวินัยของสงฆ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ มีพุทธานุญาตให้สวดในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือน เรียกว่าสงฆ์ทำอุโบสถ เวลา สิบเก้านาฬิกาเสด็จลงณพระอุโบสถ ทรงเป็นประธานในการแสดงธรรมเทศนา เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีให้ยั่งยืน มีพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องต่างๆตลอดคืน อาทิมุทิตา จาริกากัน และปรินิพพานกถา วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งชาวพุทธทั่วโลกจะร่วมกันจัดพิธีทำบุญใหญ่ หรือจัดกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญกุศล รำลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ดิถีวิสาขบูชา คล้ายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง จึงควรที่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้พร้อมเพรียงกันประกอบกุศลกิจ กระทำสักการบูชาพระรัตนตรัย ทั้งด้วยอามิสบูชา ทั้งด้วยปฏิปัติบูชาเป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้วยการอบรมศึกษาพระธรรม ให้สมกับที่ได้ชื่อว่า เป็นสาวก ซึ่งแปลว่า ผู้สดับตรับฟังคำสั่งสอนของพระศาสดา วันวิสาขบูชา เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึง พระปัจฉิมวาจา ซึ่งพระองค์พระพุทธองค์ ทรงพระปรารภสรุปธรรมะทั้งปวง ตักเตือนให้ตระหนักอยู่ทุกขณะจิตว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา บุคคล จึงพึงยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อม ทั้งนี้ธรรมะที่ช่วยกำกับใจ ให้รู้จักปล่อยวาง และกำกับปัญญา กล่าวคือ ไม่ปล่อยปละให้ปัญญานำกายถลำลงสู่ความประมาท ย่อมได้แก่ สติ อันอุปมาดังนายประตู คอยป้องกันไม่ให้ความชั่ว หรือความผิดพลาดอาจจู่โจมเข้าสู่ภายใน เพราะฉะนั้น ผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ จึงพึงเพิ่มพูนความไม่ประมาท ทั้งทางโลกและทางธรรม มันเจริญพุทธานุสติ และมรณสติ เป็นอาจิน โดยสำนึกเสมอว่า แม้สมเด็จพระบรมศาสดา ผู้ทรงพระคุณเป็นเลิศในโลก ยังเสด็จล่วงลับดับขันไปตามธรรมดาของสังขาร เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย ผู้มีธุลีในดวงตา ไม่อาจยังรู้ได้ว่า ความตาย จะมาถึงเมื่อไหร่ จึงควรขวนขวายบำเพ็ญบุญญกิริยา ด้วยการบริจาคทาน รักษาศีล และอบรมเจริญภาวนา เพื่อประโยชน์สุขในปัจจุบัน และในเบื้องหน้า สมดังพระพุทธพุทธานุสาสนีที่ว่า อัปปมัตโตหิชายันโต ปัปโปติวิปุลังสุขัง แปลความว่า ผู้ไม่ประมาทพินิจอยู่ ย่อมถึงสุขอันไพบูลย์ ในทุกสถาน ขอสาธุชน จงมุ่งมั่น มั่นศึกษา อบรมเจริญสติ ให้รู้เท่าทันกายวาจาและใจของตนเอง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันนับเป็นปฏิบัติบูชา ที่พึงกระทำต่อพระรัตนตรัย เพื่อความดำรงมั่น แห่งพระธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป ตลอดกาลนานเทอญ ขอเจริญพร
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่จังหวัดสงขลา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้จังหวัดสงขลาร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่ ณ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ค่ายเสนานรงค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ การผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมว เพื่อแบ่งเบาภาระของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง ตลอดจนควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะทรงเป็นประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานทรงตั้งพระทัยแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทรงติดตามความก้าวหน้าผลการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องโดยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็ว โดยในวันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัว และผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวจำนวน หนึ่งร้อยห้า ตัว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ